กราบเรียนท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 9 ท่านสาธารณสุขเทศ ท่านผู้บริหารและคณะตรวจราชการทุกคนครับ กับผมนายแพทย์ยุทธนาสุริยะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ ขอต้อนรับทุกท่านและนำท่านเข้าสู่ผลการดำเนินงานในช่วงตรวจราชการรอบที่ 1/2564 จังหวัดบุรีรัมย์เป็น1ใน 4 ของจังหวัดในเขตนครชัยบุรีมีประชากรประมาณ 1,590,000 คน โดยมีสัดส่วนเพศชายกับเพศหญิงใกล้เคียงกันที่ประมาณ50%แบ่งการปกครองออกเป็น 23 อำเภอ 189 ตำบล 2,546 หมู่บ้าน มีจำนวนหลังคาเรือน 464,000 หลังคาเรือน โดยมีหน่วยบริการระดับโรงพยาบาลศูนย์1แห่ง โรงพยาบาลทั่วไป1แห่ง โรงพยาบาลชุมชน 21 แห่ง และ 227 รพ.สต.มีจำนวนอสม.ทั้งสิ้น 28,915 คน คิดเป็นสัดส่วน 1 ต่อ 55 ประชากร สำหรับผลการดำเนินงาน ตาม Agenda Base โครงการแรกคือโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ในจังหวัดบุรีรัมย์มีเรือนจำทั้งสิ้น 2 เรือนจำคือเรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์และก็เรือนจำอำเภอนางรองนะครับในเรือนจำอำเภอนางรองมีผู้ต้องขังทั้งหมด 1,966 คน และมีอสรจ 96 คน คิดเป็นอัตรา 1 ต่อ 20 ในเรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์จะมีพยาบาลประจำเรือนจำ1คน มีการพัฒนาศักยภาพ ได้รับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อบรมฟื้นฟูอยู่เป็นประจำทุกปี ในเรือนจำอำเภอนางรองเองมีการจัดบริการทันตกรรมทุกสัปดาห์ และมีผลการถอนฟันอยู่ที่ 51 คน มีการขูดหินปูน 15 คน การอุดฟัน 10 คน และมีการตรวจสุขภาพช่องปาก 93 คน ในด้านการบริการสุขภาพจิต เรือนจำอำเภอนางรองอยู่ระหว่างการประสานงานกับ telepsychiatry กับโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมา และมีผลการคัดกรอง HIV ทั้งสิ้น 70 คน การคัดกรองวัณโรคจะมีแผนในการดำเนินงานในสิ้นเดือนมิถุนายน 2564 นี้ สำหรับ Agenda Base ประเด็นที่ 2 เรื่องของกัญชาทางการแพทย์ ปัจจุบันมีการจัดตั้งคลินิกกัญชาทางการแพทย์ครบทั้งสิ้น 23 โรงพยาบาล โดยยังพบปัญหาว่าบุคลากรทางการแพทย์ยังผ่านการอบรมไม่ครบตามหลักสูตรกัญชาทางการแพทย์ทุกคน ดังนั้นจึงมีแผนในการพัฒนา องค์ความรู้แก่แพทย์เภสัชกรและบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการสั่งใช้ยาทางการแพทย์ ภายใต้โครงการกัญชากัญชง 360 องศา เพื่อประชาชน ซึ่งกำหนดจัดงานในวันที่ 5 ถึง 7 มีนาคม 2564 ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต สำหรับด้านมูลค่าการใช้ยาสมุนไพรจังหวัดบุรีรัมย์ ยังดำเนินการไม่ผ่านเกณฑ์ร้อยละ 3 ซึ่งปัจจุบันมีผลการทำงานที่ร้อยละ 2.63 ส่วนการสั่งยาสมุนไพรมีผลงานร้อยละ 16.04 ในเรื่องของอาหารปลอดภัย มีการจัดตั้งตลาดนัดสีเขียวหรือ Green Market ทั้งหมด 21 แห่ง ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 91.3 ยังขาดอีก 2 แห่งคือที่โรงพยาบาลชำนิและโรงพยาบาลบ้านกรวด ในโครงการที่ 3 คือโครงการปฐมภูมิและ 3 หมอ เรามีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 396,251 ครอบครัว ขึ้นทะเบียน 3 หมอและมอบบัตรแนะนำตัว 3 หมอไปทั้งสิ้น 26,074 ครอบครัว คิดเป็น 52.01% จำนวนผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงที่ผ่านการสำรวจทั้งสิ้น 11,001 คน ได้รับการเยี่ยมบ้านทั้งสิ้น 11,001 คน คิดเป็น 100% ในส่วนจำนวนผู้สูงอายุติดเตียงที่มีการสำรวจ 2,759 คน ได้รับการเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุติดเตียง 2,759 คน คิดเป็น 100% เรามี PCU ทั้งหมด 38 แห่งคิดเป็น 16.74 มี NPCU 20 แห่งคิดเป็น 8.81 รวมทั้งหมด 58 แห่ง จากจำนวนรพสตทั้งสิ้น 227 แห่ง สำหรับผลการดำเนินงานตาม function base ในเรื่องของแม่และเด็กและพัฒนาการเด็ก ในปี 2563 เรามีแม่ตาย 2 ราย ในปี 2564 เรามีแม่ตาย 1 ราย สาเหตุเกิดจาก Ectopic Pregnancy with Massive Pulmonary Embolism ในเรื่องของเด็กอายุ 9 18 30 42 และ 60 เดือน ได้รับการคัดกรองพัฒนาการร้อยละ 88.73 สงสัยล่าช้าร้อยละ 27.16 มีพัฒนาการสมวัยร้อยละ 88.13 เด็กอายุ 0-5 ปี สูงดีสมส่วนร้อยละ 64.11 เรื่องของ NCD Cluster จังหวัดบุรีรัมย์มีนโยบายให้จัดตั้ง Health Station ให้ครบทุกหมู่บ้าน และทดลองใช้ Health for You ในอำเภอหนองหงส์และคูเมือง เพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพของตนเองของประชาชนทำให้ผลการดำเนินงาน พบว่ามีประชาชนอายุ 35 ปีขึ้นไป ได้รับการคัดกรองเบาหวานความดันที่ร้อยละ 85.47 และร้อยละ 87.95 ตามลำดับ รวมทั้งมีการทำ Home BP หรืออัตรากลุ่มสงสัยผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ได้รับการตรวจวัดความดันโลหิตที่บ้านที่ร้อยละ 34.22 ส่วนข้อที่ 3 เบาหวานและความดันสามารถ control ได้ที่ร้อยละ 55.8 และ 48.49 ตามลำดับ เรามีตำบลต้นแบบที่ผ่านการรับรองเป็นตำบลสุขภาวะแม่ข่าย ในปีงบประมาณ 2563 คือตำบลทุ่งกระเต็น อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ทำให้อัตราการตายจากสโตรกลดลงร้อยละ 3.34 และผู้ป่วย CKD มีอัตราการลดลงของ GFR ที่ร้อยละ 15.62 ผลการดำเนินงานด้านสุขภาพจิต มีการส่งเสริมให้มีการประเมินตนเองด้วย Mental Health Check-in และสนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มจิตเวชและยาจิตเวชในโรงพยาบาลชุมชน มีผู้เข้าตอบแบบประเมินตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึง 26 มกราคม 2564 จำนวน 308 คน และมีแนวโน้มการฆ่าตัวตายเพิ่มสูงขึ้น โดยผลงานดำเนินการพบว่าอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จในปี 2564 อยู่ที่ 2.22 ซึ่งลดลงจากปี 2563 ที่ 7.27 ในเรื่องของการดำเนินงานผู้สูงอายุ มีผู้สูงอายุจำนวน 229,238 คน ในปีงบประมาณ 2564 นี้ มีประชากรผู้สูงอายุได้รับการคัดกรองและประเมิน ADL จำนวน 134,004 คน คิดเป็นร้อยละ 58.46 จำแนกเป็น 3 กลุ่มคือ กลุ่มติดสังคม 131,274 คน คิดเป็นร้อยละ 97.96 กลุ่มติดบ้านมีจำนวน 2,220 คน คิดเป็นร้อยละ 1.66 และกลุ่มติดเตียงจำนวน 510 คน คิดเป็นร้อยละ 0.38 พบว่ามีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ผ่านทั้ง 5 ด้าน ร้อยละ 18.82 มีการคัดกรองภาวะหกล้มแล้วพบความผิดปกติ มีแนวโน้มใกล้เคียงกัน โดยในปี 2561 อยู่ที่ 3.5% ปี 2562 อยู่ที่ 2.01% ปี 2563 อยู่ที่ 2.77% ซึ่งการส่งเสริมให้มีการจัดตั้งคลินิกผู้สูงอายุระดับคุณภาพและระดับพื้นฐานในโรงพยาบาลระดับ M2 ขึ้นไป ส่งเสริมให้ตำบลมีระบบการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุระยะยาว หรือ Long Term Care ร้อยละ 93.65 และผู้สูงอายุได้รับการดูแลตาม Care Plan ร้อยละ 98.05 ในเรื่องของการลดแออัดลดรอคอย ลดป่วยลดตาย ในจังหวัดบุรีรัมย์มีการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพหน่วยบริการตามนโยบาย Node Strengthening และบริการตาม Bright Spot ด้วย Service Delivery ที่สำคัญดังนี้ 1. Node Strengthening ได้แก่ โรงพยาบาลสตึก โรงพยาบาลประโคนชัย โรงพยาบาลลำปลายมาศ โรงพยาบาลคูเมือง ส่วนเรื่องของ Service Delivery ได้มีการพัฒนาเรื่องของการผ่าตัดตาที่โรงพยาบาลห้วยลาด และการส่องกล้องที่โรงพยาบาลชำนิ ได้กำหนดมาตรการการลดการ refer เพื่อรับยา โดยใช้กองทุนยา และการส่งเสริมการ refer back จากโรงพยาบาลศูนย์ไปโรงพยาบาลชุมชน โดยเฉพาะเรื่องของ IMC พบว่าอัตราการ refer back ลดลงจากปี 2563 ที่ร้อยละ 6.07 เนื่องจากการเปลี่ยนจุดให้บริการทำให้เกิดปัญหาในการประสานงานภายใน ส่วนผลงานอื่นๆ ยังไม่มีข้อมูล ด้านการเงินการคลัง จังหวัดบุรีรัมย์ได้ส่งเสริมให้โรงพยาบาลทุกแห่งนำหลักการ 4C มาใช้เพื่อให้ศูนย์จัดเก็บรายได้เป็นระบบและมีคุณภาพ โดยพบว่าด้าน Care Claim Accounting มีผลงาน 100%ส่วนด้านโค้ดมีผลงานที่ 6.96 โดยยังไม่มีหน่วยบริการใดมีวิกฤตทางการเงิน ด้านการตรวจสอบภายใน โรงพยาบาลทุกแห่งมีแผนเงินบำรุงและมีรายรับมากกว่ารายจ่าย โดยมีเงินบำรุงที่เหลือเป็นบวกทุกแห่งสำหรับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์มีแผนเงินบำรุงเป็นบวก โดยมีเงินคงเหลือสุทธิ 4.5 ล้านบาทสำหรับค่าใช้จ่ายค้างจ่ายรายเดือนของลูกจ้าง จังหวัดบุรีรัมย์รับผิดชอบเป็นศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรทางด้านการเงินการคลังเขตสุขภาพที่ 9 หรือ Financial School RH9 โดยมีหลักสูตรฝึกอบรม 4 หลักสูตรได้แก่ การจัดเก็บรายได้ การเงินการบัญชี การพัสดุและการลงทุนสุขภาพ ในการบริหารอัตรากำลังว่าง พบว่ามีอัตราว่างคงเหลือ 4 อัตรา คิดเป็นร้อยละ 0.98 เนื่องจากอยู่ในระหว่างอนุมัติขอใช้เลขบัญชีจากเขตและจากกระทรวง จังหวัดบุรีรัมย์พบผู้ป่วยโควิด -19 ในการระบาดระลอกใหม่ ข้อมูลตั้งแต่ธันวา 2563 พบผู้ป่วยรายใหม่ 1 ราย หายแล้ว 1 ราย โดยมีข้อมูลการตรวจและเฝ้าระวังผู้ป่วยในกลุ่มเสี่ยงดังนี้ มีการเฝ้าระวังจำนวนทั้งสิ้น 5,911 คน โดยเฝ้าระวังในสถานพยาบาล 2,168 คน ในชุมชน ตลาด สถานบันเทิง แรงงานต่างด้าว 997 คน และผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง 2,746 คน โดยส่งตรวจ RT-PCR ไปแล้วทั้งสิ้น 3,297 คน พบติดเชื้อ 1 คน ปัจจุบันยังเหลือในระบบเฝ้าระวัง 2,612 คน โดยมีแผนการเตรียมพร้อมรองรับจำนวนเตียงในระบบ cohort ward โดยแผนที่ 1 รองรับไม่เกิน 500 คน มีโรงพยาบาลบุรีรัมย์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย มีจำนวนเตียง 180 เตียง และเตียงที่มี respirator 26 เตียง รวม 207 เตียง แผนที่ 2 กรณีเจ็บป่วย 500-700 คน มี Big Box Hotel บุรีรัมย์จำนวน 72 เตียง มีสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจำนวน 80 เตียง รวม 152 เตียง แผนที่ 3 จะเปิดวอร์ดและเปิดการรองรับโควิด -19 โรงพยาบาลชุมชนละ 30 เตียง รวมทั้งสิ้น 690 เตียง รวมจำนวนเตียงทั้งหมด 1,049 เตียงในจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีโรงพยาบาลสนามสำรวจและนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด เพื่อพิจารณาดังนี้ Big Box Hotel บุรีรัมย์จำนวน 72 ห้อง พิสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจำนวน 80 เตียง เพื่อรองรับการเจ็บป่วยเป็นกลุ่มก้อน ขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 9 ท่านสาธารณสุขวิเทศ ท่านผู้บริหาร และคณะตรวจราชการทุกท่าน รวมทั้งบุคลากรในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ทุกคนที่เข้าร่วมรับการตรวจราชการในครั้งนี้ ข้อชี้แนะและสิ่งที่ได้รับการชี้แนะในการปรับปรุงพัฒนา ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์และเครือข่ายจะนำไปปรับปรุงเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ดังเป้าประสงค์ของกระทรวงสาธารณสุขทุกประการขอบคุณครับ